I am Lieutenant Vinay Pimsi, Active Duty Officer for 2nd Infantry Battalion, 152nd Infantry Regiment. The situation is in normal, sir.
ความเคารพ พระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ตรงหน้า
ภายใต้ฟ้าที่กว้างใหญ่ มีขุนเขาให้คนปีนป่าย อยากจะไปให้ไกลให้สุดดังใจฝัน พอหวังสูงจนเกินไป กลับเป็นทุกข์ท้อแท้ในใจ และดวงดาวไม่ใช่คำตอบที่ต้องการ กลับมาเองกายซบลงแนบอุ่นไอดิน
ในวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี
สู่ความเคยชินที่เราเคยหลงลืมไปนา
วันที่ 3 มิถุนายน 2564 ทรงเจริญพระชนมายุ 43 พรรษา พร้อมทั้งได้มีนโยบายให้หน่วยทหาร
น ก็จะรู
ในสังกัดกองทัพบก้
ว่าพื้นดิน
จัดกิจกรรมเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลตามความเหมาะสมนั้น
ท้องฟ้าหน้าบ้านเรานั้น
เพื่อให้สอดคล้องตามสั่งการของผู้บัญชาการทหารบก
ที่เป็นของสำคัญเกินสิ่งใด
ผู้บังคับกองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 152 ให้หน่วยปลูกต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้สวยงามต้นไม้ประจำจังหวัดยะลา
ๆอยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังม
พร้อมด้วยต้นประดู่บริเวณขอบสระ ที่หน่วยได้ขุดใหม่
ี
หลังกองรักษาการเพื่อเป็นร่มเงาให้ในหน่วยทหาร
อยู่อย่างพอดี ไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ
และมะพร้าวบริเวณหลังหมวดยางยนต์ ซึ่งเป็นพื้นที่ว่างเปล่าของหน่วย
สุขจริงแท้ในชีวิตคน
เพื่อให้กับกำลังพลของหน่วยได้นำไปเป็นส่วนหนึ่งในการประกอบอาหาร
จะค้นเจอได้ไม่ไกล
หรือสามารถต่อยอด ให้กับ
อยู่ในใจของคน
ในส่วนของผู้พันนะครับ
รู้จักเพียงพอ
มีความยินดีนะครับ
เป็นบันดาลพระราชทานพรให้ผู้เข้าร่วมพิธีทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมดังความ
ความมุ่งมั่นยังมีอยู่ ยังต้องสู้ต้องทำทุกอย่าง อยู่บนทางที่แม้จะเหนื่อยแต่ยังไหว ยังต้องคิดต้องทำดี ต้องมานะภาคเพียรเข้าไป แต่ดวงดาวไม่ใช่คำตอบที่ต้องการ อยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ สุขจริงแท้ในชีวิตคน จะค้นเจอได้ไม่ไกล อยู่ในใจของคนรู้จักเพียงพอ อยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ สุขจริงแท้ในชีวิตคน จะค้นเจอได้ไม่ไกล อยู่ในใจของคนรู้จักเพียงพอ แค่มีคำว่าพอก็สุขเกินใคร อยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ สุขจริงแท้ในชีวิตคน จะค้นเจอได้ไม่ไกล อยู่ในใจของคนรู้จักเพียงพอ